เอ่อสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ผม โชค ชัชวาลสิ พา ไปเบิ่งคลิปเอามอดเนี่ยมอดมอดออกจากข้าว เอ่อวิธีการง่ายๆก็เลยไปซื้อเนี่ยแพกระแยงมานี่ผ้าผ้านี่ ไปซื้อมาก็เลยเอา เอามาร่อนออกอะนะ เพราะว่ามอดเต็มเขาเลยแล้วที่นี่ก็ มันหุงไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีนี้ง่ายๆร่อน ที่นี่ตัวมอดเนี่ยมันสิตัวน้อยๆเห็นไหมมันไต่เต็มอยู่นี่ เนี่ย มันตัวเล็กๆมันตัวเล็กๆก็มันก็สิลอดบ้องนี่ไปนี่ เขาก็เขย่าเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆ เนี่ย มอดมันก็ออก เนี่ยเขาก็บ่ต้องใส่หลายเขาใส่ใส่น้อยๆมอดมันจั่งสิออก ก็คือพอหุงได้ ก็ดีกว่าเราบ่ร่อนเราเราบ่เฮ็ด คันเรา ปล่อยไปเลยมันก็ เดี๋ยวก็เทออกปึ๊บ อืมเนี่ย ก็ อันนี้ก็ไม่มีละ ก็ใช้ได้ เอาไหมบัดนี้เราก็ตากใส่ไหม เฮ็ดไปเรื่อยๆพอดีว่าอั่นทางบ้าน ศรีเกษเพิ่นฝากเขามาให้สองสอบ บัดนี้เอาไว้หลังบ้านโดนบ่ได้บ่ได้หุง พอดีมาเปิดเบิ่งมอดเต็มเลย ก็เลยใช้วิธีการว่าเออเอาเนี่ยไปซื้อถุงมายี่สิบบาท ซื้อถุงมาแล้วก็เลยมา หาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดสิเอามอดออกได้ เออมอดมันตัวน้อย มันก็ต้องลอดช่องนี้ไป เวลาเราเขย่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 า อืมเราก็เราก็ร่อนไปเรื่อยๆร่อนไปเรื่อยๆ ทีนี้ว่าเราก็ มอดมันก็สิออก แต่ว่าคันอย่าอย่าใส่หลายคันใส่หลายมัน มันร่อนบ่ทั่ว เออ ใส่พอดีพอดีว่างๆก็นั่งเฮ็ดไป ก็ได้อยู่ครับ เนี่ยเนี่ยจักหน่อยหนึ่งมันก็สิเบิดนี่ไอ้มอดมันก็จะร่วงลงไปข้างล่างโอ้ยอย่างหลายเลย อืม นะครับ ก็ถามว่า มันจะรอดไหมมันก็น่าจะมีรอดไปบ้างล่ะตัวสองตัวคิดว่า แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำแล้วก็มาเทออก คือ มันก็วิธีการเอามอดออกจากข้าว ง่ายๆสำหรับคนเมืองอยู่แถวบ้านเรานะครับตาก อาจสิตากแดด เออตากแดดแล้วก็ พอพอมอดมันถืกความร้อนมันก็สิไต่ออกเนาะ ตากแดดก็คือเอาผึ่งแล้วก็ เอ่อเอาข้าวตากแดด แต่นี่ว่ามันอยู่ในเมืองมันบ่มีหม้องตากแล้ว เราก็ใช้วิธีเหนียว ปั๊บมัดปากร่อนร่อน แล้วก็ร่อนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็มอดมันก็เริ่มออกเห็นไหมโอ้เต็มไปหมดเลย อันนี้เราก็ ร่อนไปเรื่อยๆ อืมประมาณนี้แหละครับ ก็เฮ็ดง่ายๆนะ แต่ว่า อ่าเราก็ร่อนออกไว้ให้มันหมด ทีนี้ก็ถ้ามันถามว่ามีมาอีกไหม มันก็คงจะมีอีกอะ บางบางสูตรบอกว่าเอาเอาช้อนสแตนเลสไปไปปากไว้ บางสูตรก็บอกว่าเอาพริก อ่าเอาพริกแช่ไว้ในถังข้าวสาร เออก็ว่าไป แต่ว่าก็ ก็เคยลองเฮ็ดอยู่เอาเอาช้อนใส่ แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะชัดเจนที่สุดนี่แตกสวดสวดออกนี่ โอ้ยเต็มเลย ก็น่าจะสะอาดแล้ว ก็เทออก นี่แหละครับวิธีการเอาข้าวสารออกจาก เขาเอาหมอดออกจากข้าวสาร เออนี่ก็โอ้ ไม่มี ก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ ก็ง่ายๆครับสำหรับคนเมือง ที่ ไม่มีที่ตากข้าว <laughs> เขาก็ใส่วิธีนี่แหละเขาก็ เอาเอาหมอดออกจังซี่ง่ายมันก็ง่ายดีได้ล่ะเนี่ย นะครับก็โอเคก็ เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆก่อน ก็ตอนนี้ก็ เออแค่นี้สักก่อนก็สิฮ้อนฮ้อนไปเรื่อยๆร่อนไปเรื่อยๆนะครับก็ อัน มันมีแนวเฮ็ดก็พอดีล่ะมันสิได้เวียก โอเคครับ